สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางกับแอดจอยด้วยจ้าสวัสดีทั้ง FC ใหม่ FC เก่าเนาะจ้าสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่อง YouTube ด้วยกันทุกคนทุกท่านจ้าที่เข้ามารับชมแนวทางและให้กำลังใจกับแอดจอยด้วยเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนาของวันที่10เดือน4วันจันทร์มาพบกับแนวทางของแอดจอยพารวยคือเก่าก็ตามเคยจ้าก่อนสิไปลุยลาวพัฒนาของวันที่10มื้อนี้เนาะจ้าเดี๋ยวมาเบิ่งผลของวันที่7วันศุกร์ที่ผ่านมากันก่อนเนาะว่าแอดจอยให้ตัวใดไปแน่เนาะจ้า สำหรับหวยลาวพัฒนาของวันที่7เนาะจ้าแอดจอยขอสรุปเอาไปแบบง่ายๆสั้นๆละกันเนาะสำหรับสูตรเด่นแอดจอยให้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่0กับ2วิ่งรูดจ้าสำหรับชุดเด่น ผลจะ6ตัวออก97 89 28สำหรับแนวทางของเฮาเนาะจ้า เข้าไปที่27บน 27เนาะจ้า เด่น2วิ่งรูด2มาจับคู่เข้ากันไปตรงๆ27ตัวเน้นเต็มๆสำหรับบน27เนาะจ้าสำหรับสุด3ตัวของเฮาผ่านไปเนาะจ้าผลสรุปลาวพัฒนาของวันที่7วันศุกร์ที่ผ่านมากะ ตามนี้เลยเนาะจ้ากะยินดีกับ FC ที่ตามแนวทางหวยลาวพัฒนากับแอดจอยด้วยเนาะจ้าถือว่าเข้ากันมาแบบติดๆอีกแล้วเนาะสำหรับหวยลาวพัฒนาเนาะจ้าวันที่5กะ เด้งเด้งเด้งกันเลยทีเดียวเนาะจ้าวันที่7กันมาตรงๆเนาะจ้าบน27เนาะจ้าเดี๋ยวตามต่อกันของวันที่10วันจันทร์กันเลยจ้า ก่อนสิไปรับชมลาวพัฒนาของวันที่10วันจันทร์มื้อนี้เนาะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางของแอดจอยเนาะจ้าติดตามแอดจอยคนนี้ไว้รับรองว่าพี่น้อง FC จะไม่ผิดหวังแต่ถามเมื่อใดแนวทางรุดอันนี้ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้อง FC ด้วยเนาะ แอดจอยให้เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะจ้ะสำหรับคำเตือนจากคำเตือนก่อนสิไปรับชมแนวทางต้องฟังคำเตือนกันก่อนสักนิดหนึ่งเนาะจ้าคำเตือนแอดจอยให้เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะจ้ะบ่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและในการตัดสินใจเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบค่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบบ่ถูกใจเลื่อนผ่านเนาะจ้า สำหรับคำเตือนกะประมาณนี้ตามนี้เลย สำหรับชุดเด่นมื้อนี้แอดจอยให้เด่นวิ่งลูดอยู่ที่6อ๋อขอเปลี่ยนปากกาก่อนเด้อจ้ะแป๊บนึง เด่นวิ่งลูดอยู่ที่6กับ5จ้ะ6แล้วก็5สำหรับสูตรเด่น6 5วิ่งลูดเด่น6วิ่งลูด6จับคู่มี6 7 68 69 60 61 อันนี้เห็นกันอยู่เนาะจ้ะเนาะ เด่นหาวิ่งรูดหามี56 57 58 58แล้ว59จ้ะ50 59 50สำหรับชุดกันจ้ะชุดกันจับหายอยู่ที่80ก็อย่าลืมดูชุดกันด้วยเนาะจ้ะเพราะว่าแนวทางหวยลาวของแอดจอยนี่คือบางเถื่อบางครั้งก็อาจสิมาอยู่ในชุดกันเนาะจ้ะ ถ้ามักถ้าชอบอยู่ในชุดกันก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะจ้ะ81แล้วก็82เพราะชุดกันก็เป็นเลขเด่นเลขรูดของแอดจอยอีกตัวหนึ่งเนาะ สำหรับสุด3ตัวจ้า3ตัวงวดนี้แอดจอยจับให้อยู่ที่หลักร้อยอยู่หลักร้อยนี่แอดจอยจับให้อยู่ที่เด่น1สำหรับสุด3ตัวจ้ามี168โอ้โห168เนาะจ้าตัวหนังสือขอโทษขออภัยเด้อจ้าพี่น้อง FC จ้าเรียนมาน้อยตัวหนังสือกาสิ บิดบิดเบี้ยวเบี้ยวไปนิดหนึ่ง168 169 157 150สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า สำหรับตัวเด่นตัวเน้น3ตัวแอดจอยเน้นอยู่ที่169 157ชุดกันเน้นอยู่ที่82ชุดเด่นเด่น5วิ่งรูด5เน้นอยู่ที่57 58เนาะจ้า59เด่น6วิ่งรูด6เน้นอยู่ที่68กับ60สำหรับลาวพัฒนาของวันที่10วันจันทร์มื้อนี้กับประมาณนี้ตามนี้เนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านเนาะจะรับชมไว้เป็นแนวทางเท่านั้นขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางกับแอดจอยโชคดีกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับแอดจอยทำแนวทางต่อไปเนาะจ้าข่าวตัวได้แบบใดนี่สามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปสู่แอดจอยฟังได้เลยเนาะแอดจอยสิได้มีกำลังใจแล้วก็วางแนวทางให้พี่น้อง FC ต่อไปแบบนี้ดนๆแล้วก็ยาวๆเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้แอดจอยขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า